ไอ้ไก่ขอ test clan หน่อยได้ไหมค่าหัวผม สิบสี่จุดเจ็ด เอ็ม เฮ้ยเอาดี สิบสี่จุดเจ็ด เอ็ม ของจริงว่ะคุณผู้ชมได้ดิน้องใครกันแน่ที่ไก่ใช่คนนี้ไหมใช่ครับ add มาเลยไอ้ไก่ปากแจ๋วแบบนี้พี่ชอบกด add เลยละ กัน
Here we go again.
เข้า Discord พี่มาเลยครับน้องโอเคพี่สวัสดีครับน้องใช่คนในเฟซไหมที่เขา Discord พี่มาเนี่ย
ใช่ครับ
ที่บอกพี่ว่าไอ้ไก่ใช่ไหมใช่คนเดียวกันไหม
คนเดียวกันเลย
โอ้ปากเองแจ๋วก่อนเลยเนาะมาถึงทักไอ้ไก่ว่าแต่น้องชื่ออะไรครับเนี่ย
พี่ตุ้ยนุ้ยครับ
ตุ้ยนุ้ย
ใช่ครับดูจากตัวก็รู้ละ
ดูจากรูปร่างก็รู้แล้วใช่ปะว่าตุ้ยนุ้ย
ใช่ครับ
ตุ้ยนุ้ยครับตุ้ยนุ้ยอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
สิบสามครับ
อายุสิบสามมหนึ่งเหรอครับ
มสองปีนี้ครับ
เพิ่งจบมหนึ่งขึ้นมสองตอนเปิดเทอมใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
แล้วพี่ถามอย่างหนึ่งทำไมเองต้องปากแซบด้วยมาถึงว่าพี่ว่าไอ้ไก่ฝีมือเองตึงขนาดนั้นเลยเหรอ
พอตัวครับตึงไม่ตึงเดี๋ยวก็รู้พี่
เดี๋ยวเราได้รู้กันครับน้องเข้าเซิร์ฟบีพี่มายังที่พี่ส่งให้อ่ะ
เข้ามาแล้วครับ
คนไหนอ่ะคนที่ชื่อ เอ บีซี
นี่
เนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
สิบสี่จุดเจ็ดเนี่ยนะ
ใช่ครับใช่ใช่ครับ
โหแล้วยิงไงคือแบบพี่กด add เพื่อนเองไปต้องนานแต่เองไม่รับเพื่อนพี่ไง
<coughs>
เข้าแล้วอยู่ไหนนะเอ้าอยู่นี่เหรอโอ้โห
ใช่แล้วครับ
แต่งตัวโคตรเท่อะตุ้ยนุ้ยเลยปะเนี่ยแต่งตัวแบบตุ้ยนุ้ยเลยอ่ะ
หืม ตัวนี้เลย
คือเองทักมาจะขอ test clan พี่แต่ว่าเองมี clan อยู่แล้วเองต้องเป็นคนยังไงพี่ถาม
แบบอยากมาลองฝีมือไง
อยากลองฝีมือ
ใช่ละ
เองเคยดูคลิปพี่ไหม
เคยครับ
เองเห็นในคลิปเองคิดว่าฝีมือพี่เป็นยังไงไหนไหนลองบอกพี่สิตุ้ยนุ้ย
ถ้าถ้าสิบก็ประมาณสองอะครับ
โอ้โหสิบก็ประมาณสองอืมมันหมิ่นกูเกินหมิ่นเกินไปเป้าน้องได้เลยเองปากแจ๋วเงียบพี่ชอบมากฎกติกานะครับในการ test clan ก็คือชนะสองในหนึ่งนะใครชนะสองก่อนคนนั้นก็คือชนะนะครับ
โอเคครับ
ตุ้ยนุ้ยใช้ผลอะไรเนี่ยผลโมจิเหรอ
โมจิครับโมจิโมจิ
โมจิตื่นไหมเนี่ยตื่นอยู่แล้วล่ะทรงเนี่ยโหของแน่นด้วยนะแล้วจะหนึ่งหนึ่งเนี่ยให้พี่ใช้ผลอะไร
ตื่นครับตื่น ตามตามตามใจพี่เลยก็ได้ครับ
โอเคนั้นพี่ใช้ผลเดียวกับน้องแล้วกันโอเคไหม
โอเคครับ
เพราะว่าถ้าเกิดพี่ใช้ผลอื่นเดี๋ยวน้องอ้างอีกอะ
โอ้ยโอเคครับ
พี่บอกก่อนนะพี่แบบเล่นโมจิไม่เป็นด้วยดิและดูทรงค่าหัว สิบสี่ เอ็ม นี่น่าจะ combo เก่งอะดิใช่ไหมเนี่ย
ไม่เท่าไหร่
ไปเจอกันที่คอลอสเซียมเลยน้องเผ่ามนุษย์เงือกตื่นนี่ tier อะไรเนี่ย
เทียเทียสิบครับ
tier สิบเลยเหรอ
ใช่แล้ว
แล้วกูจะชนะไหมเนี่ยโอ้โหเด็กเด็กสมัยนี้มีแต่รหัสตึงๆเนาะ
อืมหน้าคาเฟ่นะพี่
ได้ครับน้องมาหน้าคาเฟ่สอนพี่ combo ได้ไหมเนี่ยค่าหัว สิบสี่ เอ็ม
น่าจะยากอ่ะ
ทำไมอ่ะทำไมถึงยากอ่ะ
ก็พี่ไก่เกินไง
โอ้โหเองก็พูดจาแรงเกินมาเอายังอ่ะพี่ถามแค่นี้แหละพี่อยากตบเด็กปากแจ๋วอยู่พอดีเลย
เอาเลย พี่เอายังอ่ะ
ปาก เอาแล้วเนี่ยมามาดิโอ้มีกีตาร์บงกีตาร์บูคือแบบตั้งแต่อัปเดตมาคือยังไม่ทำของอะไรเลยเนาะกูเนี่ยมาน้องเองใส่พี่ดิพี่พี่อยากโดนเองใส่ว่ะสิบเอ้ยชิบหายน้องพี่ขอโทษพี่ขอโทษเฮ้ยเองก็ตึงเกิน โอ้โหแล้ว combo combo ยับยับชิบหายน้อง
อ่ะแค่ได้แค่นี้เหรออันอันนี้พี่เทสปะเนี่ย
พี่ขออีกรอบได้ไหมเมื่อกี้แค่ warm ได้ไหมน้อง
อ๋อได้ได้ครับได้
แล้วเมื่อกี้พี่ถามว่า combo ยังไงเองไม่สอนพี่แต่มาถึงเองใส่พี่ยับเองต้องเป็นคนยังไงวะสอนสอนพี่หน่อยได้ไหม
สอนสอนพี่ยากเลย
สอนพี่หน่อยได้ไหมอ่ะพี่พี่พี่รับพี่เป็นศิษย์ได้ไหมครับน้อง
ผม ผมไม่ค่อยรู้อ่ะ combo อิเล็กโตอ่ะ
โอ้ยไม่ค่อยรู้อ๋อแต่แต่หมัดอื่นนี่คือรู้ไงใช่ปะ
อืม ครับ
ไม่คือเองจะห่วงความรู้ก็เรื่องของเองว่ะพี่ไม่คุยด้วยแล้วเองก็งกความรู้เกินเมื่อกี้แค่
เออพี่
warm นะน้องพี่ขอเปลี่ยนผลได้ไหมอ่ะแบบพี่ไก่เกินว่ะพี่พี่เล่นไม่เป็นอ่ะ
พี่แย่พี่แย่หมดเลยอ่ะ
เองเองอยากให้พี่ใช้ผลอะไรอ่ะระหว่างเสือกับมังกรอ่ะเองเลือกมาเลย
<laughs>
<laughs> คิดหนักอะคิดหนัก
ได้หมดเลยพี่พี่อยากใช้หมดอะไรก็เอามาเลย
อ๋ อได้ ไม่คือค่าหัวเอง สิบสี่ เอ็ม ไงเองต่อให้พี่หน่อยไม่ได้หรอ
<laughs> ได้ครับ
แล้วพี่ใช้ผลเสือนะไม่ร้องนะ
โอ้
<laughs> อย่าหาว่าพี่โกงเด็กนะ
งานหนักแล้วงานหนักแล้ว
ไม่หนักหรอกพี่เล่นไม่ค่อยเป็นโหแบบตบแต่ไก่อะขึ้นมา ห้า เอ็ม เนี่ยตบแต่ไก่เลย
โอ
มา
้
เมื่อกี้แค่ warm พี่ขอเอาจริงเลยเมื่อกี้พี่เห็นฝีมือเองแล้วตอน warm คือโคตรโหดวัดกันจริงๆเองอาจจะไม่โหดก็ได้ใครจะไปรู้ตุ้ยนุ้ยใครสอนเอง
อ้าว
พี วี พี วะน้อง
อืมแบบรู้ตัวเองครับ
รู้ด้วยตัวเองเก่งตั้งแต่เกิดเหรอเนี่ย
ใช่ครับ แน่นอนครับ
โหไอ้นี่ไม่ถ่อมตัวเลยนะส่งอะไรให้แม่งเล่นหมดว่ามันเก่งมาน้องเอาแล้วบอกนะเอาแล้วบอกนะจะเอาเลยไหมล่ะ
อืม ครับ พี่ ได้หมดอ่ะอ่ะ
เจ้า <laughs> มาดิ
อ่า
มาดิมาดิน้อง
มาเลย
ตัวไหนวะเนี่ยแล้วทำไมคนในเซิร์ฟมันเยอะไปหมดเลยเนี่ยแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาบอกแป๊บนึงมองไม่เห็นว่าตัวไหน
โอเคครับ
เดี๋ยวดูก่อนตัวนี้โอ้โหแล้วคนมันอยู่ในเซิร์ฟเยอะอ่ะคนนี้นะมาเอาเลยน้องมามามา
มาเลย
อีแล้วผลมาเกิดอะไรตรงนี้วะเนี่ยมาดิน้อง
ตั้งหลักไหน
ไหวไหมไหวไหมพี่ดามเฮ้ย อุ้ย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 เองใส่พี่ยับเลยเหรอ อุ้ยทำไมเองดึงเก่งยังอ่ะ ฮะพี่ดามทำไมเองดึงเก่งจังอีมาดิ
โอ้ย เฮ้ย
มาดิน้องมาดิ อี มาดิน้องเองจะไปไหนเล่า ไหลจะเป้า
โอ้ย
มาดิ
เอ้ย
มาดิ ค่าหัว สิบสี่ เอ็ม ได้เท่านี้หรอเอาเอาพี่หน่อยพี่อยากตายพี่อยากโดน one shot เอ้ยขอโทษน้อง
โอ้ย
พี่อยากโดน one shot เอง combo ใส่พี่หน่อย จัดไอ้เอ้ย
ได้เสมอ
อุ้ยโหโห ทำไมเองแรงยังอ่ะ
เดี๋ยวอ่ะ อันอันนี้คือเปิดพอได้ปะเนี่ยวีเซีย
เปิดได้หมดเลยครับน้อง
โอเคครับ
ชิบหายละชิบหายแล้วเฮ้ย
แต่
ตาย เฮ้ยเอาไม่ตาย
อุ้ยไม่ตายว่ะ เอ้ยโป
โอ้ตาย อะไรวะเนี่ยเอ็งเปิดเผาเอ็งก็เกรียนเกิน
อ๋อเดี๋ยวผมผมไม่เปิดก็ได้
ไม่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 เป็นไรคำน้องไม่เป็นไรคำน้องเมื่อกี้แบบหนึ่งหนึ่งแล้วเอ้ยเมื่อกี้หนึ่งศูนย์แล้วโอเคป่ะเอ็งนำไปแล้วหนึ่งศูนย์
<laughs> โอเคครับ โอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มใหม่ก็ได้เมื่อกี้คือแบบพี่ยอมรับเลยนะว่าตั้งแต่ พี พี เทสแคนมาคือเองตึงสุดแล้วตึงแหละเพราะว่าค่าหัวเองต้อง สิบสี่จุดเจ็ด
เดี๋ยวผมเอาเผาวิเตียกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมามาได้หมดเลย
ไม่เป็นไรพี่
โอ้ยเองเองก็ทำแบบทำทรงอ่อนให้พี่แต่จริงเองก็อ่อนอยู่แล้วอุ๊ย
<laughs> อุ้ย ได้
<laughs> พี่ขอโทษ พี่ขอโทษเมื่อกี้ก็คอมโบโหดเกินมาน้อง
ไป
หน้าคาเฟ่เหมือนเดิม
เอายังพี่
ไหนวะใจเย็นเดี๋ยวโหจะเล่นระยะใกล้เหรอตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยก็แรงไปเปล่า ตุ้ยนุ้ยเอาเอาหน่อยดีมาตุ้ยนุ้ย
อ๋ออะไร
ตุ้ยนุ้ย
ได้เลยครับ
ใส่กับพี่หน่อยตุ้ยนุ้ยใส่กับพี่หน่อย เฮ้ยพี่มองอะไรไม่เห็นเลยคนแก่มองอะไรไม่เห็นเอาเฮ้ยแล้วกูโดนได้ไงกูงงกูโดนได้ไงก่อน ชิบหาย เฮ้ย ถามจริงกูหลบแล้วนะกูโดนได้ไงก่อนนั่นกูโดนได้ไงก่อน
อุ้ยไม่โดน คนแก่จะร้องโปปะเนี่ย
โอ้ยไม่ร้องไม่ร้องอยู่แล้วไม่ร้องอยู่แล้วแต่ว่าเองก็แบบใช้ skill โดนทุกเม็ดเลยเนาะ โอ้ยดูดิ
<laughs> โอ้
ดูดิเป็นไก่เลย มาดิ
โอ้ยเอ้ย
เอาสักทีเหอะสักทีเหอะอยากโดนแล้วว่ะอยากโดนแล้วว่ะ
อุ้ยไม่โดน
เดี๋ยวเอาจริงเอาจริงแล้วเองก็จะลองไหมเนี่ย
โอเคครับ
สักที เฮ้ยดูดิมันสวนได้ไงมันสวนได้ไงก่อน
อุ้ย
เอ๊ะไม่เองก็ตึงเกิน เนี่ยดูดิโดนอีกแล้วอ่ะเออกูกูไม่รอดกูบอกเลยกูไม่รอด
ผมไม่เหมือนอะไรอะอะไรอะไออะไรลิลิตนั่นน่ะ
เหมือนเหมือนใครนะเหมือนใครนะเหมือนใครนะอุ้ย
โอ้ย อะไร
เฮ้ย
อะไรอะอะไรเน็ตกากเน็ตอะไรนั่นน่ะ
อ๋อไอไอลิสหรอน้องลิสอะนะ
นั่นแหละ
อันนั้นเขาเล่นในมือถือไงแต่แต่เราเล่นในไหนอะเราเล่นในไหน
ในคอมครับ
อืมเราเล่นในคอมไงเฮ้ยแป๊บนึงคอมพี่ค้างว่ะพี่ค้างแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เออ โอเคครับ
คอมค้างจริงคอมค้างจริง
โอเคครับเหมือนลิดอีกวะเนี่ย
ไม่ได้อ้างนะเนี่ยอันนี้คอมค้างจริงน้อง
ตอแหล โอเคครับโอ้ย
<laughs> เออมามามาแล้ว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 เอาเลยน้องเอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอ้
เอาเลยเอาเลยน้อง เอาเลยเอาเลยน้อง
เราได้อุ้ย
เฮ้ยมาดิ
พี่มาเปิดโปรมาปะเนี่ย
เปิดโปรเลยน้องเอ็งอย่าอ้างเอ็งอะไรเปิดโปรก็เปล่าโคตรตึงเลย
ไม่เปิดครับหนูร้องดิ
ไม่ได้ร้องครับไม่ได้ร้อง
อุ้ย
ไม่จะเตะแต่จังหวะเปิดปิดเปิดปิดฮาคีสังเกตเองโคตรเก่งเลยน้องมามามาดิสักทีขอขอจบจบเลยได้ปะ
อุ้ย ได้เลยครับได้ตามคำขอ
ได้ได้ตามคำขอก็มาดิก็มาดิอยู่ไหนวะ
อุ้ย
มองไม่เห็นน่ะมองไม่เห็นแต่ยิงยังยังยิงโดน
อุ้ย
เฮ้ย นี่ไง
ไหนอ่ะ
เฮ้ยเอาโดนปังดูดิมันจับกูโดนเฉย what ฮัลโหล เฮ้ยใจเย็นน้องใจเย็นเอ้า
ขอจบเลยละกันขอจบเลยละกัน
กูแตกเลยวู้
<coughs> อีกรอบได้นะครับ
โอ้เองก็ยามพี่เกินอายุสิบสามจริงไหมเนี่ยอายุสิบสามจริงไหม
จริงครับ
แล้วเราชื่อตุ้ยนุ้ยจริงเหรอถามจริง
<laughs> จริงครับจริงครับ
แอบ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 เฟกชื่อหรือเปล่าเนี่ย
ไม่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 ใช่ครับ
อันนี้แบบชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้เลยเหรอตุ้ยนุ้ยเนี่ย
ครับ
<laughs> แล้วแล้วขำทำไมอ่ะแล้วพี่ว่าเองเองแอบ
ไม่ไงก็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 ขำไง
แอบเอาชื่อปลอมมาหรือเปล่าอะไรนะ
ก็ก็ชื่อนี้แหละ
อ๋อชื่อนี้แหละชัวร์นะตุ้ยนุ้ย
พี่เอาอีกเหรอ
เองเองว่าไงอ่ะคือพี่พี่ยอมรับเลยว่าพี่แพ้เองแล้วคือเองตึงจริง เองอยากจะอีกรอบเหรอ
ตามใจพี่เลย
มาอีกรอบก็ได้ขอขอลองใช้ผลมังกรได้ไหม
<laughs> ได้ได้ได้ครับเดี๋ยวพี่ตึงเดี๋ยวมังกร
คือแบบตอนเนี้ย ไม่ตึงสักผลเลยตอนเนี้ยกูเนี่ยพี่ไม่ค่อยได้แบบได้เล่นด้วยไงไก่เกินไง
เฮ้ย
เคยเคยแบบเคยสู้กับค่าหัวสูงสุดกี่เอ็มอ่ะน้อง
สามสิบครับ
วิสามสิบ มันชนะ
<laughs> แน่นอน
โอเค รู้เรื่องรู้เรื่อง
<laughs> รู้เรื่องเลย
รู้เรื่องกระเบื้องแตกมาน้องรอบสุดท้ายแล้วนะ
มาเลย
คือตอนเนี้ยพี่พี่ให้เองชนะไปแล้วเพราะว่าเองสองศูนย์แล้ว
ได้ อืม
แต่ว่าอันนี้เป็นแบบรอบนอกเหมือนเดิมแค่อยากลองดูว่าถ้าพี่เล่นผลมังกรมันจะได้ไหมเอายัง
เอายังพี่เอายัง
เอาเลยครับน้อง
เว้ย
เฮ้ย มาดิเอ้ยมาดิ มาดิ รู้เรื่องกระเบื้องแตกอยู่ไหนแล้วหรอหาไม่เจอเลยอยู่ไหนวะเฮ้ยคนคนในเซิร์ฟมันก็เยอะเกิน นี่ไงเอ้ยยังไม่โดน
โอ้ยไม่โดน
เฮ้ย ชิบหายเอ้าโดนเอ้า what มันจับกูโดนอีกแล้วอะไรวะเฮ้ย
ตาบู
ไม่คือเองก็จับเองจับโดน
เอ๊ะ เอ๊ะ
เองจับโดนพี่ทุกรอบเลยไงประเด็นอ่ะเองแปลกๆเปล่าพี่ว่าเองแปลกๆนะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่คือขามจริง โยรู้ใครวะแม่งหลายรอบแล้วเนี่ย
เนี่ยเขายืนกันสามคนเนี่ยข้างบนอ่ะไม่รู้ของใครอ่ะ
เกะกาชิบหายเลยอยากออกคลิปเหรอวะน่ะ <laughs>
<laughs> ไปยังพี่มา
เฮ้ยเอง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 มาตรงนี้ด้วยเองมาตรงนี้ด้วยแม่งมองที่อะไรไม่มันมองอะไรไม่เห็นเลยวะน้อง
โอเค
มาตรงนี้เอ้ยมาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย
เฮ้ยเอา
อ้าว
เอา
อ้าว
เอา
อ้าว
เอากูโดน
อ้าว
นี่ไง แปลงร่างแม่งเลยหนีละ
อุ้ยอ้าว ลองก้อยกุ้งอีกแล้วนี่
โอเคไกกุงก็มาวิมา
เดี๋ยวดึงได้
มา
อุ้ย
มาน้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาแม่งกดกดกลับร่างแล้วมันไม่โอ้โหเอ็งเปิดเผาเหรอ
อ้าวเปิดไม่ได้เหรอ
ว่าแล้ว เปิดได้โอ้โหแพ้เลยก็ว่าอยู่ทำไมแม่งโดนเลือดแบบไหลเป็นน้ำเลยอ่ะ เอ็งก็ตึง
เฮ้ยพี่บับ
อะไรนะครับน้อง
ผมบอกว่าบับบับผมมันมันถึกเกินว่ะ
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับน้อง พี่พี่ถือว่าเอ็งชนะแล้วตุ้ยหนุ่ย คือพี่พี่ยอมรับเลยต่อให้เอ็งแบบไปเปลี่ยนฝั่งพี่ก็สู้เอ็งไม่ได้ว่ะคือ
อ่ะ
combo เอ็งตึงเกินเอ็งอยากให้ใครหนึ่งหนึ่งกับเอ็งหรือเปล่าเอ็งบอกได้เลยนะในคลิปเนี่ย
ไอไอไอหน่วยไอเอบีซีเอ็กทูอ่ะ
ใครนะ
ไอไอไอลิสอ่ะ
ไอลิสหรอ ได้
ใช่แล้ว
เดี๋ยวพี่พี่ส่งเฟซให้ไหมแล้วเอ็งไปหนึ่งหนึ่งกับมัน แต่แต่พี่ว่ามันไม่ไหวหรอกไอคนชื่อลิสอะนะ
ได้เลย โอ้ยมันมันได้บทเสือแล้วมันกินเลยเหรอวะเนี่ย
ใช่ดิน้องมันมันได้ผลเสือพี่ไปแล้วมันก็เนี่ยเนี่ยมันอยู่ในเซิร์ฟด้วยนี่ว่าเนี่ยนี่ยืน
เนี่ยมันยืนเนี่ยมันใช้บนเสือด้วยอะ
เอ็งอยากหนึ่งหนึ่งกับมันเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ติดต่อน้องลิศให้ไหมล่ะ
ได้ได้ครับได้ได้
แต่คลิปเนี่ยคือพี่พี่แพ้เองละพี่ยอมรับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะปิดคลิปแล้วนะน้องเอ็งเอ็งเอ็งอยากจะฝากอะไรถึงพี่ไหม
โอเคครับ ถ้าอยากจะแบบแบบชนะผมก็อีกประมาณไปฝึกอีกประมาณร้อยปีอ่ะ
โห ร้อยปีเลยเหรอ ทำไมเอ็งแจ๋วจังล่ะ
ใช่ครับ <coughs>
แต่งตัวแบบยมทูตด้วยคิดว่าเอ็งเก่งนักเลยเหรอ
ใช่ครับ
ฝีมือระดับแค่นี้ทำทรงพูดเยอะนี่เต้นกวนตีนด้วย
อืมพี่เป็นไก่ของจริงเลยว่ะผมไปแล้วนะพี่ไอ้ไก่
เอาเฮ้ยแม่งด่าแล้วก็ออก Discord กูไปเลยอย่าให้กูเจอตัวมึงนะไอ เอ บี ซี ไอตุ้ยนุ้ยฝากไปถึงน้องลิศด้วยถ้าเองดูคลิปนี้อยู่ไอคนข้างๆเองมันท้าเองอ่ะเองไปหนึ่งหนึ่งกับมันด้วยนะโอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะต้องบอกเลยว่าน้องเขาตึงจริงนะสำหรับน้องตุ้ยนุ้ยค่าหัว สิบสี่จุดเจ็ด เอ็ม ตึงสมคำล่ำลือคอมบง combo ใส่กูยับโอเคครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะผมต้องขอตัวลาไปก่อนเลยอุ้ยกูจะปิดคลิปแล้วใครมันใส่อะไรกูนัวขนาดเนี้ยโอเคคุณผู้ชมสำหรับใครที่อยากจะ test clan แบบนี้กับพี่อีกนะครับผมก็กรุณาทักเฟซพี่มาแต่ว่าพี่ไม่แจกเฟซเหมือนเดิมนะครับผมหาเฟซให้ให้เจอนะแล้วขอบอกนิดนึงนะครับว่าทั้งบางคนที่ทักพี่มาได้แล้วนะครับแล้วทำไมไม่มีการตอบกลับนะเพราะว่ามีคนทักเยอะเกินนั่นเองนะครับผมพี่ไม่สามารถที่จะตอบทุกคนได้นะพี่ก็แค่สุ่มคนมานะครับผมอย่างน้องตุ้ยนุ้ยพี่ก็สุ่มตอบนะครับผมส่วนใครที่พี่ไม่ได้ตอบกลับก็คือยังไม่ได้ test นะแต่ว่าถ้าพี่ตอบใครไปคือคนนั้นจะได้ test นั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งให้พี่ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับบ๊ายบาย